เป็นวันที่
ที่อะไร
เด็ก ห้องเรานะคะไอรินสุดยอดเลยไอรินนะคะ ไอรินใช่ไหมขึ้นไปพูดหน้าเสาธงคุณครูเวรประจำหน้าเสาธงถามว่าวันเด็ก ปีนี้เราจัดที่ทุ่งคำน้ำแซบนะคะก็ คำขวัญวันเด็ก นะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียวคำขวัญวันเด็กประจำปี 2569 ว่าอย่างไร ไอริน
ชาติไทยใส่ใจโลก
รักชาติไทยใส่ใจโลกเอาพูดพร้อมกันสิ
รักชาติไทยใส่ใจโลก
อันนี้คือนักเรียนเก่งนักเรียนกล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีสุดยอดมากได้รับรางวัลจากครูเวรไปเรียบร้อยแล้วแบงค์แดงๆเลยนะอันนี้ เงิน ไม่เท่าไหร่แต่ความเก่งความกล้าเงินใช้ไปก็หมดแต่ความเก่งความกล้าของเราความมั่นใจพูดพอบอกว่าพูดจาได้ฉะฉานแล้วก็ ตัวรอได้ชัดเจนมากปรบมือให้ไอรินหน่อยจ้า ไอรินก็ได้ไปแล้วก็มีน้ำใจขนมหนึ่งห่อพร้อมกับไอรินมารับ
20 บาท
นี่ วันนี้
100 500
มีค่ามากกว่าเลยนะคะโอเคมีค่ามากเพราะว่ามีผลด้านจิตใจนะคะคนเก่งของเราปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ สุดยอดจ้าเก่งมาก อยากให้นักเรียนทุกคนเป็นแบบนี้กล้าแสดงออกมีความมั่นใจนะคะโอเคค่ะ